สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่เพิ่งออกอากาศนะฮะ ตอนนี้กำลังหานักร้องนะมื้อนี้ สำหรับช่องของผมนี่นะครับ เป็นช่องใหม่ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อ ช่องผม วันนี้จะเดินทางหาศิลปินนะครับ ศิลปิน ผมเขียนเพลงไว้หลายเพลง เดี๋ยวผมจะหาศิลปินมาร้องให้ แล้วมื้อนี้ทำการเดินทาง สิเดินทางหาเองนะครับ บ่ต้องให้คนมาหา ต้องมื้อนี้เดินทางหานักร้อง อยู่ตามบ้านนอกอาจจะพ้อช้างเผือก เอา เดี๋ยวมื้อนี้ไปกัน ไปหาศิลปินครับ อ่ะ หลังจากเดินทางมา 2 ชั่วโมง มื้อนี้ก็มาพ้อบ้านน้องคนหนึ่ง น้องคนหนึ่ง ผมเคยติดต่อมาเทื่อหนึ่ง ผมเห็นร้องเพลงตั้งแต่สมัยแกอยู่โรงเรียนนะครับ ตอนนี้พอดีผมมีเพลงให้ ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับเพลงนี้ เอา เดี๋ยวตามหา บ่ฮู้ว่าน้องสิอยู่บ้านบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ตามไปเบิ่งกัน อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแถวๆบ้านเขาแล้ว บ่ฮู้ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวสิโทรหา เพราะเคยขอเบอร์โทรน้องเขาไว้เทื่อนึงนะครับ เคยขอเบอร์โทรไว้แล้ว ถ้าบ่พ้อมื้อนี้แสดงว่ามาเสียเที่ยว ต้องไปหาคนใหม่อีกแล้วครับ ไปหาคนใหม่ เพื่อสิมาร้องเพลง ร้องเพลงให้เฮ็ดกันเล่นๆ สบายๆ สไตล์โฟล์กๆ นะครับ กับมาด หินชีนะครับ